เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นมาก
ใหม่มากนี่คือแบบ คืองานแรกเลยที่แบบเราได้มาทำอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทาง
อ๋อฉันนึกว่า insert สัมภาษณ์แล้ว
centralwOrld ด้วยนะครับที่แบบเชิญเรามาไม่ได้แบบได้ทำอะไรที่แบบไม่เคยทำมาก่อนซึ่งแบบ
ใช่ครับ
มันก็แบบทำให้เราแบบเรียกว่าไงอ่ะ
เปิดประสบการณ์
เออเปิดประสบการณ์เราอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ครับ
ตอนแรกที่ได้ติดต่อมาแอบตื่นเต้นไหมว่าเป็นเรื่องที่เราไม่เคยทำเลยเนาะ
โอ้ตอนแรกแบบตื่นเต้นมากแบบอยู่แบบให้มาแสดงงิ้วหรืออะไรเงี้ยคือตอนแรกคิดว่าเออเราไม่ได้แบบโชว์แบบมาโชว์สดแบบเราคิดว่าเออเป็นบทแล้วอัดคลิปกันสักพักเขาแบบเอามันเป็นแบบ musical คือแบบอ่านไม่หมดก็เลยแบบโอ้ ตื่นเต้นเลย
ใช่
<laughs> คราวนี้
เตรียมตัวกันนานไหมคะแต่ละคน
ก็นานอีกรอบนึงผมว่า
น่า
เอาเป็นซ้อมดีกว่าผมว่าแบบ
ซ้อมหนัก
ซ้อมหนัก
เป็นยังไงคะแตกต่างจากการเล่นละครมาก
โอ้แตกต่างครับคืออันนี้แบบถ้าหลุดก็คือหลุดไม่ได้เลยเพราะแบบมันไม่มี take หนึ่ง take สองเลยแต่ถ้าละครเนี่ยเราสามารถแบบแก้ไขในสิ่งที่เราแบบพูดผิด inner หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ก็แบบเป็น เขาเรียกว่า long take เหมือน long take เลยคือเล่นห้ามผิดเล่นไปจนจบครับผม
ใช่
แต่เมื่อกี้มันเห็นปิงมีแอบขำข้างเวทีใช่ไหมคะ
แอบข
มีแอบยิ้มอยู่ข้างเวทีตอนที่แบบ
อ๋อไม่อ่ะมันเป็นในในบทฮะเป็นในบทที่แบบ
อ๋อเป็นในโบ
ำอ๋อ
ว่า เฮ้ย <laughs> ไม่แต่เขินแต่เอ้ยแต่ไม่ใช่เขินแต่ยิ้มจริงใช่ตอนที่หันไปมองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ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 ใช่ใช่
อ่าอันนั้นคือเกิดจริงไหม
ใช่
เป็นยังไงคะพอแบบว่ามาเล่นแล้วอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆอย่างเงี้ยความตื่นเต้นมันมากขึ้นกว่าเดิมอีกไหม
<laughs> เขินจริง
ก็ก็นิดนึงอะก็ เพราะว่ามันสดด้วยมันเราแก้อะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างคะแฟนๆมาเชียร์ค่อนข้างเยอะเลย
ดีใจมากครับดีใจมากแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่แบบ
ดีใจ
support เรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเราจะไปงานไหนก็แบบว่าเห็นเราอะไรอย่างเงี้ย
ตามมา
มีผลงานอะไรมาให้แฟนๆบ้างคะติดตาม
ก็ ยังไงดีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แบบสามารถแบบแฟนคลับสามารถเข้าร่วมชมได้ครับก็ต้องรอดูว่าอ่างานข้างหน้าจะเป็นงานรูปแบบไหนหรืออะไรครับก็รอติดตามครับผม
ใช่ครับ
อย่างซีรีส์คู่เหรอคะ
ซีรีส์คู่เหรอ
อันนี้ก็ต้อง
ต้องรอติดตามกันนะ
แสดงว่ามีเพราะว่า
ก็ ถามว่ามีไหมก็
แสดงว่า
ก็ก็ต้องยังไงอะคือต้องเช็คคิวต้องเช็คอะไรครับไม่ได้แบบวางแผนแบบ confirm แผนการว่าแบบจะมีอะไรคู่กันต่อ
จริงๆสองคนใครคิวแบบหายากกว่ากันคนละเที่ยว
<laughs> ผมครับเพราะผมถ่ายละครอยู่สองเรื่องครับก็เลยแบบหาคิวแบบ ยากมากในการจะแทรกคิวเพราะกองละครแบบเขาก็เร่งเหมือนกันเขาก็ทำงานแบบเร่งเร่งปิดกล้องไวๆ
ยากไหมคะกว่าจะแบบถ้าสมมติว่าเคลียร์คิวกัน
ยากไหมก็ ถามว่ายากไหมก็ถ้าเราคุยกันโอเคแบบต้องให้ผู้ใหญ่ตกลงกันครับอันนี้แบบเราเราไม่สามารถแบบไปแบบไปขอคิวหรืออะไรได้
พี่เขามีเวลาว่านาเขาเรียกอะไรไม่ค่อยมีเวลาหรือไม่มีคิวอะมาเจอกันบ้าง
ก็มีครับแบบว่ามีมีทั้งในเวลางานกับทั้งนอกเวลางานก็มีครับแบบว่าไปทำบุญไปไหว้พระไปเที่ยวไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ตอนนี้ก็คือมาเจอกันที่อีเวนต์ไปก่อนถ้าเกิดก็มี
ใช่ แต่อีเวนต์เป็นหลัก
แล้วถ้าถามงานคู่มันมีลุ้นไหมก็ให้เรา spoil นิดนึงว่ามันจะมีลุ้นหรือเปล่างานคู่งาน
อะไรนะฮะ
งานคู่มีลุ้นไหม
คู่
งานงานคู่
มีเรื่อยๆ
มีเรื่อยๆครับใช่
มีเรื่อยๆครับมีมีแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
ส่วนมากเป็นอีเวนต์
ก็อีเวนต์ก็คืออีเวนต์ไปก่อนช่วงนี้ช่วงนี้อีเวนต์ไปก่อนต้องรอดูว่าแบบอ่าหลังจากมีนน่าจะปิดปิดกล้องประมาณไม่มีนาก็แบบกลางกลางปีอะครับก็ต้องรอดูว่าพอปิดกล้องปุ๊บจะวางแผนยังไงต่อเพราะตอนนี้แบบยังวางยังทำอะไรมากไม่ได้
ก็คือถ้าหลังจากกลางเดือนไปก็อาจจะเห็นงานคู่
ก็ใช่ครับก็ไม่แน่
ต่อ
เอ๊ะเราเหมือนเก็บความลับไว้อยู่นะ
<laughs> ไม่รู้ <laughs> อันนี้ไม่รู้เลย
ใช่อันนี้เราไม่รู้เหมือนกัน
แล้วจากเราล่ะ
มีผลงานอะไรบ้างเขาถ่ายละครสองเรื่อง
ปิงมีอะไรบ้าง
<laughs> อะไรครับก็เดี๋ยว
เรียนเรียนเรียน
ใช่ช่วงนี้ก็เรียนครับก็เดี๋ยวมีอะไรออกมาก็เดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยครับก็อาจจะมีนะอ่า
ช่วงนี้เรียน
ก็คือตอนนี้ก็เรียนไปก่อน
ใช่ครับก็เรียน
มีนขออนุญาตถามดราม่านิดนึงที่ล่าสุดแข่งบาสค่ะแล้วก็โพสต์คลิปไอ้โพสต์ที่แบบให้ขอให้แฟนๆในทีม
อ๋อ ครับผม อ๋อครับผมก็จริงๆจริงๆคือกีฬาบาสเกตบอลครับเป็นกีฬาที่แบบปะทะกันอยู่แล้วครับบางคนอาจจะแบบเขามีอารมณ์ในการเขามีอารมณ์ในการเล่นอยู่แล้วก็คือเราอ่ะอยากขอให้แบบให้มันจบแค่ในสนามอะไรอย่างเงี้ยพอนอกสนามเราไม่ต้องไปว่าหรือแบบโพสต์ประจานหรืออะไรเขาว่าเขาแบบเล่นเล่นแบบไม่อยู่ในกฎหรือเล่นนอกเกมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะผมรู้สึกว่าการที่เอ่อการที่แบบมาโพสต์แบบนั้น เราไปทำร้ายเขาทางอ้อมอะไรเงี้ยแล้วมีนจะอึดอัดแทนเพราะแบบมีแต่คนก็ว่าแบบมาแข่งบาสกับมีนอะไรเงี้ยแต่เนื้อต้องตัวไม่ได้เดี๋ยวโดนดราม่าอะไรคือแบบมีนไม่ชอบแบบนี้มากๆเลยมันทำให้มีนอึดอัดแล้วแบบรู้สึกว่าแบบโดนแซวบ่อยอะไรเงี้ยครับ
กลัวมันกลัวมันกลัวมันเรื่องไม่ได้เรื่องไหมมีพอมันมีดราม่า
เออ จริงๆไม่กลัวครับเพราะแบบอยู่ในวงการบาสมานานแล้วคือแบบทุกคนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แบบอยากอยากให้ทำความเข้าใจกับกีฬาชนิดนี้หน่อย
แต่พอมันเป็นประเด็นใหญ่จนเกินเราก็คือ
ใช่คือแบบตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้แต่ถ้าแบบอ่ะเช่นผมไม่ไม่ได้โดนกระทำแบบนั้นมันอาจจะไม่เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้แต่อันนี้แบบเป็นมีนที่โดนอะไรอย่างเงี้ยแต่มีนก็คิดว่าเอ้ยมีนก็ควบคุมอารมณ์ได้มีนไม่ได้แบบร้อนตามเกมไปหาเรื่องใครอะไรอย่างเงี้ย
แต่เห็นฝั่งนู้นก็โดนแบนไปสามเกม
แต่อันเนี้ยมีนบอกให้ผู้จัดการทีมไปคุยกับเขาแล้วครับว่าแบบว่าไม่ได้อะไรไม่มีอะไรหรอกเพราะแบบจบเกมอะ น้องเขาก็มาขอโทษแบบมาขอโทษแบบเป็นเพื่อนกันปกติครับผ่านไปเกมนะแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องอย่างเงี้ยเพราะน้องเขาแบบเพิ่งอายุสิบเจ็ดอะไรเงี้ยแล้วน้องเขาก็โดนแบบโดนว่าโดนอะไรน้องเขาก็ยอมรับนะผมแบบว่าโพสต์คลิปใน story ตัวเองเลยเนี่ยบอกว่าเนี่ยได้คุยกับพี่แล้วนะหรืออะไรเงี้ยคือแบบผมผิดเองผมยอมรับผิดอะไรเงี้ยคือผมก็สงสารน้องเขาเหมือนกัน
อย่างนี้เราต้องปรับอะไรสื่อสารกับแฟนๆให้มันชัดเจนขึ้น
ครับก็อันนี้แหละครับตั้งแต่โพสต์ไปก็มีคนเข้าใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ
แล้วคนที่ไม่ลบคลิปเราดูอะ
ถ้าคนนี้ก็ไม่ไม่เป็นไรครับคือเหมือนรู้สึกว่าเราเราเข้าใจตรงกันกับทุกคนแล้วสำหรับคนที่ไม่ลงคลิปก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยแบบเออเราได้พูดไปแล้วว่าแบบเออมันเป็นอย่างนี้นะต้องแบบเราก็ออกมา action กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เก่งให้กำลังใจพี่ยังไงบ้างตอนที่เกิดเรื่อง ตอนที่เกิดเรื่องเราแบบได้บอกให้กำลังใจพี่ว่ายังไง
อะไร เกิดเรื่องเหรอก็มันอย่างที่พี่บอกเป็นเรื่องของนะมันคือในเกมก็คือในเกมบางคนอาจจะมีอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับแค่กองเชียร์มีทุกกีฬาครับฟุตบอลอะไรก็มีเนาะกองเชียร์อะไรเงี้ย
ก็ บอกให้พี่แบบไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติที่ที่เหมือนเราแบบเรียกอะไรมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยคือคนเขาก็ต้องแบบ
ใช่ใช่
จับตามองเป็นพิเศษอะไร
โปร protect อะไร
ต่อจากนี้ก็คือสบายใจในการเล่นแล้วเนาะไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนาะ
ใช่ครับไม่มีปัญหาสบายใจเพราะแบบเราก็ตกลงกับทีมตกลงกับน้องเขาแล้วว่าแบบเออไม่โดนแบนนะไม่ต้องห่วงอะไรครับเพราะแบบว่าน้องเขาก็เครียดมากอะไรมาปรึกษาผมก็บอกว่าไม่ต้องเครียดเลยเดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวคุยให้ครับ
ล่าสุดเห็นมีสักชื่อด้อมใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
ล่าสุดสักชื่อด้อม
อ๋อชื่อด้อมครับผมก็ใช่ครับไป
มีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
ที่มาที่ไปเหรอก็ตามที่ทุกคนรู้เลยครับผม Area แปดสิบหก ครับก็เป็น Area ของผมที่ใส่ที่ชอบเลขแปดซึ่งแบบเป็นหมายเลขที่ผมเล่นตอนใช้เล่นตอนเล่นบาสแล้วก็เลขหกเป็นวันเกิดของน้อง
อ่า
ใช่ก็เอามารวมกันเป็น Area แปดสิบหกครับ
นี่ตรงนี้เลยสั
วันเกิดของเรา
ใช่ใช่แต่ว่าตรงนี้คือเจ็บมาก
เอ้า
คือเจ็บมาก
ไม่ได้ตรงนี้เหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาเหรอ
ฝั่งนี้
เป็นยังไงคะแรกวันเกิดเราไปอยู่ในรอยสักเขา
ผมว่าสักมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่ามันก็อยู่ติดตัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจครับแล้วก็ดีใจแทน
ใช่อยู่เลย
Area แปดสิบหกด้วยนะอะไรแต่คือปกติผมไม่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 ได้เป็นคนสักด้วย
อ่า
ใช่
อยากลองไหมอยากลองสักครั้งไหมคะ
อยากลองไหมตอนนี้ตอนนี้ยังตอนตอนนี้ยังนะไม่กล้าแล้ว
ตอนนี้ยังนะ
มีความหมายนี้ไป
เออส่วนของปิงนะคะล่าสุดเนาะเห็นเปิดแบรนด์ใหม่ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ของ ของน้องปิงแบรนด์น้องปิงเปิดแบรนด์เสื้อผ้าใหม่
อ๋อเปิดแบรนด์เสื้อผ้าครับ
อ๋อโอ้ยขอบคุณแฟนๆมากครับคือขายหมดเร็วมากสี่นาทีสี่นาทีหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้สองทุ่มเปิด
ขายหมด
pre-order ให้ทุกคนได้มาสั่งอีกรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้าย
ก็เพิ่มไซส์ด้วยนี่
ใช้เพิ่มไซส์เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ด้วยเผื่อแบบเผื่อแบบมามีที่ตัวแบบก็ขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยจะได้ใส่ได้
สินค้ามีอะไรบ้างอะคะตอนนี้
มีเสื้อครับสีขาวดำแล้วก็กระเป๋า
คราวนี้จะ
สองแบบ
คราวนี้จะพอกับจำนวนแฟนๆไหมหรือเกิดแบบ
พอน่าจะพอครับพอพอแหละ
พอแหละเท่ากับ <laughs>
พอ พอ
เป็นเสื้อผ้าที่แบบออกแบบเองอะไรเองหมดเลยปะคะ
อะไรนะครับ
ดีไซน์เองหมดเลยปะคะ
ช่วยช่วยคิดกับเจครับก็ช่วยช่วยกันคิดแต่ว่าสกินอะไรอย่างงี้ก็จ้างลง
คอลเลคชันต่อไปจะเร็วๆนี้ไหมคะ
อะไร
คอลเลคชันต่อไปจะเร็วๆนี้ไหม
ก็ เดี๋ยวต้องคุยกับเจ๊อีกที
อืม
เดี๋ยวรอดูรอรอบนี้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวจะยังไงต่อก็ค่อยว่ากัน
โอเค
ครับ
โอเคค่ะสุดท้ายฝากแฟนๆฝากผลงานเนาะ
อ๋อ
โอเคค่ะ
ก็ ใครพูดก่อน
新年快乐
ได้หนึ่งสองสาม
新年快乐นะครับก็
新年快乐นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันตรุษจีนนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังขอให้ได้อั่งเปาเยอะๆด้วยนะครับ
ครับขอให้เฮงๆรวยๆ
ครับผม
ปังๆนะครับเจียยูอีซินนี้ฮวดไช้ครับ
ปังๆครับผม